สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ INTHEYOSTUDIO Channel YouTube ที่จะเจาะลึกถึงเนื้อเรื่องต่างๆทั้งจากเกม CookieRun และสาระที่น่าสนใจ ในวิดีโอนี้แอดจะพาทุกคนไปรู้จักกับกะลาสีตัวน้อย ผู้ครอบครองเปลือกหอยเสียงกระซิบแห่งท้องทะเล ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปพบกับ Peppermint Cookie คุกกี้ลูกอมมิ้นท์ กลิ่นมิ้นท์หอมสดชื่นของคุกกี้ลูกอมมิ้นท์ถูกรวบรวมมาจากเมืองชายฝั่งทะเลสีใส คุกกี้ตัวนี้จึงชอบใช้เวลาอยู่ที่ชายหาดจ้องมองเส้นขอบฟ้าด้วยความใฝ่ฝัน เพื่อนเก่าอย่างเจ้าวาฬเปปเปอร์มินต์ก็มักจะมาเยี่ยมเยียนกันเสมอ คุกกี้ลูกอมมิ้นท์ได้เก็บสมบัติชิ้นหนึ่งของท้องทะเลเอาไว้ ขอให้รอยยิ้มของคุกกี้ไม่เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล คอนเซปต์รสชาติที่ใช้ออกแบบคุกกี้ลูกอมมิ้นท์นั่นคือเปปเปอร์มินต์ เปปเปอร์มินต์เนี่ยเป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งครับที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ตะวันออกกลางและทวีปยุโรป เราจะคุ้นเคยกับมันเป็นอย่างดีในฐานะของพืชที่มีกลิ่นหอมสดชื่น ซึ่งการนำมาออกแบบเป็นคุกกี้ลูกอมมิ้นท์คือการทำให้มันเป็นขนมหวานที่หอมสดชื่นเช่นกัน น้องลูกอมมิ้นท์ได้มีบทบาทครั้งแรกในเรื่องราวของ Tower of Frozen Waves เนื้อเรื่องจะเล่าถึงน้องลูกอมมิ้นท์ที่ได้ติดตามกัปตันไอซ์มาบนเรือน้ำแข็ง เพื่อที่จะจับกลุ่มคุกกี้โจรสลัดที่หวังจะไปล่าสมบัติบนหอคอยคลื่นน้ำแข็ง แต่ก็ไม่ทันการเพราะพวกโจรสลัดได้ไปยังหอคอยคลื่นน้ำแข็งแล้ว เหลือไว้เพียงน้องฉลามเชอร์เบตตัวเดียว น้องลูกอมมิ้นท์และคุกกี้ตัวอื่นๆ จึงได้เริ่มเข้าไปสำรวจภายในหอคอยคลื่นน้ำแข็ง จนได้พบกับชิ้นส่วนความทรงจำของคุกกี้นางฟ้าทะเล โดยที่มีน้องฉลามเชอร์เบตคอยอ่าน และน้องลูกอมมิ้นท์ก็แปลมันอีกทีหนึ่ง พวกเขาได้ฝ่าอุปสรรคมากมายบนหอคอย จนได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสมบัติต้องคำสาปที่ทำให้คุกกี้นางฟ้าทะเลติดอยู่ใต้มหาสมุทร ซึ่งหากพวกเขาไม่สามารถปลดคำสาปลงได้ นางก็จะสลายกลายไปเป็นฟอง และแล้วพวกเขาก็เดินทางมาถึงบนยอดของหอคอย ชิ้นส่วนความทรงจำได้ทำให้พวกเขาพบกับเจ้าหยดคลื่น และช่องทางไปยังทะเลเบื้องล่าง ด้วยความปรารถนาที่จะคลายคำสาปให้กับคุกกี้นางฟ้าทะเล น้องลูกอมมิ้นจึงตัดสินใจที่จะลงไปยังใต้ทะเล โดยมีน้องฉลามเชอร์เบตอาสาตามไปด้วย สิ่งที่น่าสนใจในเรื่องราวแรกนี้ คือการที่น้องลูกอมมิ้นเป็นลูกเรือของคุกกี้กัปตันไอซ์ ซึ่งน้องได้ขึ้นเรือมาเพื่อหวังจะได้ออกทะเลด้วยความอยากรู้อยากเห็น โดยที่น้องก็น่าจะทำหน้าที่เป็นกะลาสีเรือเหมือนกับลูกเรือตัวอื่นๆครับ ซึ่งหน้าที่ของน้องบนเรือก็น่าจะทำหน้าที่เกี่ยวกับงานเอกสาร หรือเกี่ยวกับการจดบันทึก เห็นได้จากเจ้า Message in the Bottle มันคือม้วนกระดาษข้อความที่ไม่เคยลอยลงทะเลเลย จากเรื่องราวนี้เองน้องลูกอมมิ้นก็จะได้พบกับเพื่อนตัวใหม่อย่างน้องฉลามเชอร์เบตที่ทั้งสองได้พบกันจากการที่น้องฉลามเชอร์เบตได้อยู่บนเรือของคุกกี้โจรสลัดซึ่งกัปตันไอซ์ต้องไปจับกุมพอดี ก็อย่างที่เรารู้กันครับว่าตอนที่น้องฉลามเชอร์เบตอยู่ในร่างคุกกี้น้องจะพูดออกมาเป็นภาษาฟองน้ำจนทำให้ไม่มีใครฟังภาษาของน้องรู้เรื่องเลยแต่ตัวช่วยที่ทำให้น้องลูกอมมิ้นสามารถเข้าใจในภาษาของน้องฉลามได้นั่นก็คือเจ้า Whispering Conch มันคือเปลือกหอยที่มีเสียงของทะเลอันดังกึกก้องมันทำให้ผู้ที่ถือมันนั้นได้ยินเสียงของเพื่อนๆจากท้องทะเล ซึ่งเพื่อนๆที่ว่านี้เนี่ยก็น่าจะหมายถึงเหล่าสัตว์น้ำที่เป็นเพื่อนกับน้องลูกอมมิ้นได้ นั่นก็คือเจ้า Peppermint Whale หรือวาฬเปปเปอร์มินต์เจ้าวาฬเพื่อนยากที่มักจะขึ้นมาทักทายน้องเสมอ หรือจะเป็นเจ้าพวกโลมาเปปเปอร์มินต์ทั้งหลายที่อาจจะเป็นเพื่อนของน้องเช่นกัน นอกจากเจ้า Whispering Conch แล้วน้องลูกอมมิ้นก็มีความเชื่อว่าการวางเปลือกหอยไว้บนผิวน้ำจะช่วยให้เพื่อนๆตามหาน้องเจออีกด้วย แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดครับว่าน้องลูกอมมิ้นได้เอาหอยวิเศษนี้มาจากไหนเพราะมันก็ถือว่าเป็นของวิเศษอีกชิ้นหนึ่งของมหาสมุทรเลยก็ว่าได้ ต่อมาในเรื่องราวของ Lost City of Sukatera น้องลูกอมมิ้นและน้องฉลามเชอร์เบตได้ดำลงไปใต้ทะเลลึกจนได้พบกับคุกกี้ล็อบสเตอร์ผู้พิทักษ์แห่งนครชูกาเทีย คุกกี้ล็อบสเตอร์จึงได้ให้ความช่วยเหลือกับทั้งสองโดยอ้างว่าคุกกี้นางฟ้าทะเลถูกขังไว้ที่ศาลเจ้าซึ่งมีคุกกี้กระเบนมอคค่าเป็นผู้ดูแลและเมื่อพวกเขาเดินทางไปยังศาลเจ้าก็ได้พบกับคุกกี้นางฟ้าทะเลที่กำลังโอบกอดไข่มุกหยดน้ำตาแห่งเทพเจ้าเอาไว้ ในระหว่างที่คุกกี้ล็อบสเตอร์และคุกกี้กระเบนมอคค่ากำลังต่อสู้กันน้องลูกอมมิ้นกับน้องฉลามเชอร์เบตก็ได้นำหยดคลื่นไปให้กับคุกกี้นางฟ้าทะเลเพื่อหวังจะคลายคำสาปที่กำลังกลืนกินนาง คุกกี้นางฟ้าทะเลได้ตื่นขึ้นน้องลูกอมมิ้นได้พานางหนีออกมาจากที่นั่นแต่นางก็เลือกจะอยู่เพื่อผนึกคำสาปเอาไว้และเจ้าหยดคลื่นก็ได้กลายเป็นพลังให้กับนาง การตัดสินใจในครั้งนี้ทำให้นครชูการ์เทียล่มสลายลง น้องลูกอมมิ้นน้องฉลามเชอร์เบตและคุกกี้นางฟ้าทะเลจึงได้กลับขึ้นมายังหอคอยคลื่นน้ำแข็งซึ่งในท้ายที่สุดก็สามารถช่วยคุกกี้นางฟ้าทะเลได้สำเร็จก่อนที่น้องลูกอมมิ้นจะบอกลาน้องฉลามเชอร์เบตแล้วแยกย้ายกันออกเรือไป จะเห็นได้ว่าน้องลูกอมมิ้นได้ยินเสียงของท้องทะเลราวกับเสียงของเพื่อนๆน้อง น้องจึงเป็นคุกกี้ที่ให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือพวกพ้องมากๆและยิ่งโดยเฉพาะกับการที่น้องตัดสินใจที่จะลงไปยังก้นทะเลเพื่อช่วยเหลือคุกกี้นางฟ้าทะเลผู้เป็นตัวตนระดับตำนานขึ้นมา ซึ่งจากลายคำพูดนี้จะเห็นได้เลยว่าน้องลูกอมมิ้นได้ยินเรื่องราวตำนานของนางฟ้าทะเลผู้หลงรักพระจันทร์มาบ้างแล้ว แม้จะมีเพื่อนเป็นสัตว์ทะเลมากมายแต่น้องลูกอมมิ้นก็มีคู่หูแสนกล้าหาญตัวหนึ่ง Paper Boat Sailor เรือกระดาษผู้เกิดมาจากจดหมายที่ไม่ได้ส่งของน้องลูกอมมิ้นแม้ว่ามันจะไม่แข็งแรงพอที่จะฝ่าคลื่นในมหาสมุทรแต่มันก็อ้างว่าสักวันหนึ่งมันจะข้ามมหาสมุทรไปให้ได้ไม่ใช่เพื่อตัวของมันเองแต่เพื่อข้อความของน้องลูกอมมิ้นที่ต้องการจะส่ง ในเรื่องของเจ้านี่เนี่ยเรียกว่าเท่สุดๆเลยครับจะเห็นได้ว่ามันคือกระดาษจดหมายที่ถูกพับให้กลายเป็นเรือซึ่งความฝันสูงสุดของมันคือการข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อนำข้อความนี้ไปส่งนั่นเอง แต่ถึงมันจะเป็นแค่เรือกระดาษ มันก็มีสมอเรือเหมือนกันนะครับ สมอเรืออันนี้ทำขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้เรือกระดาษลอยไป แต่บางทีมันก็ล่องลอยไปพร้อมกับเรือของมันซะเอง ปัจจุบันในแฟรนไชส์เกม CookieRun น้องลูกอมมิ้นท์มี costume แสนน่ารักและอลังการอยู่ สาม รูปแบบ ได้แก่ costume ปกติ Peppermint Cookie คุกกี้กะลาสีตัวน้อย ผู้ถือเปลือกหอยเสียงกระซิบแห่งท้องทะเล costume Baby Penguin น้องลูกอมมิ้นท์ได้วางแผนที่จะหาเพื่อนใหม่ในหมู่ชาวทะเล และมันก็ใช้ได้ผล เพราะใครจะไม่ชอบเพนกวินตัวอ้วนน่ารักล่ะ และ costume ล่าสุด Ballad of the Starry Sea ท้องฟ้ายามค่ำคืนอันแสนสวยงาม มันเต็มเปี่ยมไปด้วยแสงระยิบระยับ และความเงียบสงบอย่างสุขใจ บนหลังของวาฬเปปเปอร์มินต์น้องลูกอมมิ้นท์ได้ล่องลอยอยู่บนท้องทะเล ได้ฟังเสียงเพลงบรรเลงเบาๆจากมหาสมุทร ท่ามกลางท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว พร้อมกับเปลือกหอยอันล้ำค่าในมือ และทั้งหมดในวิดีโอนี้คือเรื่องราวคร่าวๆของคุกกี้ลูกอมมิ้นท์คุกกี้ตัวเล็กตัวน้อย ผู้ถือเปลือกหอยเสียงกระซิบแห่งท้องทะเล ถ้าชอบการนำเสนอวิดีโอทางเราก็ฝาก INTHEYOSTUDIO ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากสนับสนุนทางช่องของเราก็สามารถ donate มาได้ที่ คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกๆการสนับสนุนด้วยนะครับผม เพราะเราใส่ใจเนื้อเรื่องเหมือนกับคุณ INTHEYOSTUDIO จึงอยู่ได้เพราะท่านผู้ชมทุกท่าน และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ